ครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ อยู่ผมในเกม Ragnarok ออนไลน์เซิร์ฟเวอร์ Prontera ครับเซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิก ห้าจุดศูนย์ ครับ รองรับทุกระบบเลย ทั้ง พี ซี Android สองระบบ ไม่ใช่ทุกระบบ <laughs> ชอบลืมนะ รองรับสองระบบครับผม พี ซี Android นะ ดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยครับ วันนี้ก็จะมา ลุย คอม อ่ะ แต่ผมไม่รู้ทำไม น้ำหนักผมมันมัน เกินเกินนะ ผมไม่แน่ใจว่ามีเท่าไหร่นะ ไอ้ร้อยทับร้อยเนี่ยไม่น่าใช่ เออเพราะว่ามีของอื่นด้วย แต่ก็เยอะอยู่นะ บวกเจ็ดทั้งหมดเลย เดี๋ยวผมจะขึ้นแปดแล้วก็บวกเก้านะ เผื่อมีเก้าเยอะๆให้ขึ้นสิบไปเลย อื้อหือ ต้องตีให้แหกแล้วเอาของในคลังเนี่ยเข้ามารวมด้วย เฮ้ย มันไม่แหกอะดิ คือมันติดสองทีติดเลยวะ มันมาดีอะเฮ้ย ติดสามทีติด เกินไปน้อง เฮ้ยสี่ทีติด เอ็น พี ซี บอกเดี๋ยวค่อยไปกินตอนบวกเก้าอย่างเงี้ยเหรอ คือปล่อยไก่บวกแปดไปก่อน อ่า ไปนั้นหนึ่ง <coughs> เออ ไปแล้วสอง โอเค แล้วก็ผมมีบวกแปดในคลังอยู่สองอันนะ ผมตีเกินอ่ะ กะจะตีแค่บวกเจ็ดอ่ะ มันตีเกินมา แต่บวกแปดเยอะว่ะ บวกเก้าอาจจะมาเยอะนะรอบเนี้ย ผมว่าบวกสิบต้องมีอะคลิปเนี้ย ว่าคลิปนี้อาจจะมีบวกสิบ โอเค บวกแปดสองอัน บวกเจ็ด แต่คงยังไม่ได้ใช้ ผมไว้ฝั่งนี้ดีกว่า มันจะได้กดง่ายๆเลย ใกล้ๆเลย ก็ใช้เวลาประมาณ สี่หรือสาม สามสี่กรัมนี่แหละ ราวๆนี่แหละ มันก็สะสมบวกเจ็ดได้เยอะอยู่ อืม โอ้โห เดี๋ยวดูว่าได้สักกี่อัน แต่บวกเก้าน่าจะมีมาให้เห็นบ้างแหละ เพราะบวกแปดน่าจะเยอะนะ โห ติดรัวๆเลยอะ เอาจริงผมถือว่าติดดีนะ เรทตอนเนี้ยที่ผมตีอยู่เนี่ย ผมถือว่า มันติดดีนะ โอ้โห แต่ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ เอ้ยตีผิด มันจะนานเกินไปปะมันเยอะอะนะ ค่อนข้างเยอะอะโอเคเดี๋ยวผม อ่าตัดไปตอนบวกแปดเลยดีกว่าขึ้นเก้าเลยดีกว่า ไม่งั้นดูตรงนี้มันนานนะมันเยอะเออ นี่ขนาดโอ้โหดีไม่ตีตั้งแต่บวกหนึ่ง นี่ผมไล่ตีตั้งแต่บวกหนึ่งนี่โอ้โหโคตรนาน แต่ก็เห็นแล้วล่ะว่า rate กำลังดีนะผมว่า rate ค่อนข้างดีแต่ผมไม่รู้ว่ามีกี่อันอ่ะ อ่ะก็ มาครับน่าจะบวกแปดครบแล้วล่ะเอ้ยมีหลงมาอันนึงว่ะ มีหลงมาอันนึงถือว่าเยอะนะ โอ้ยถือว่าบวกแปดเยอะนะต้องมีบวกเก้าสักสองสามอันแล้วอ่ะผมว่าบวกสิบเนี่ยคลิปนี้น่าจะได้ดูหน่อย นะก็เป็นคลิปที่ผมน่าจะ ทำเยอะที่สุดแล้วตีคอม <laughs> ผมชอบตีคอมมันหนุกดี ไปเลยละกันอันแรก ผมกดรัวๆเลยอ่ะว่ายังไงมันต้องติดบ้างอ่ะเชื่อผมไหม ไม่ต้องแบบว่าเน้นๆหรืออะไรอ่ะ แค่ใช้จำนวนเข้าสู้ ใช้จำนวนเข้ามันคงไม่แหกหมดหรอกมั้งว่าไหม เหี้ยหรือว่าไม่แน่วะ เออมาแล้วหนึ่งโอ้แหกหมดก็เกินไปเอาตรง สักสี่อันอะ ติดบวกเก้าสักสี่อันเนี่ยผมว่าได้ลุ้นบวกสิบเลย เราใช้จำนวนเข้าสู้อยู่แล้วไป เดี๋ยวก็ต้องมีก็ต้องมีมาอีก มันจะแหกได้สักกี่ทีใช่ไหม เออมันจะแหกได้สักกี่รอบไม่อยากรู้อะ เนี่ยเห็นปะ ติดแล้วอีกอันนึง ไอ้บวกเก้าพอทนนะบวกสิบเนี่ยเด้ บวกสิบมันต้องใช้ประมาณกี่อันวะจะได้สักอันนะ โอ้โหตีมันเลยอะรอบเนี้ย อ่ะบวกเก้ามาแล้วสามผมว่าได้เกินสี่ เฮ้ย บวกเก้าสองอันติดถามเจ๊ง โอ้โหสี่อันละอันนี้คือเรทที่ผมอยากได้สักสี่อันเนี่ยได้ลุ้นบวกสิบง่ายหน่อย ผมว่าน่าจะมีสักห้าอันนะบวกเก้าเนี่ย เอ้ยอันที่ห้ามาได้แล้ว แหกขนาดนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่เหรอวะบวกเก้าเนี่ย โอ้ผมตีรัวเลยนะ ผมตีต่อเลยนะ นะมันแหกหมดผมตีต่อเลยนะเก้าขึ้นสิบไปเลยนะ เอาให้มันรู้ไปเลยว่าแบบเรามันสายคอนเทนต์จัดอะมันจะแหกอะไรขนาดนั้นวะ เฮ้ยมันแหกจริงว่ะ เออมาเว้ย โอ้นึกว่าจะได้ตีรัวแล้ว โอ้โหบวกเก้าเหนื่อยอยู่นะ บวกเก้าเหนื่อยอยู่นะ ห้าอันเอ้ยยังเหลืออีกอันนึง โอ้โห รีดวงเลยห้าอันรีดวงเลย รีดวงเลย ไป มีไหมบวกสิบ บวกสิบหล่อๆมาไหม ไป หนึ่งอัน ไปสองอัน ไม่ต้อง ไปสามอันโอ้โห ไปสี่อันโอ้โห ก็เกิน โอ้โหไม่พออีก เอา ไป โอเคบวกเก้าห้าอันไม่ติดเลยสิบเปอร์เซ็นต์ ฝากกดถูกใจครับกดติดตามมาด้วยละกันนะครับผมนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม ล่าใหม่ <laughs> ท้อเลย